สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ต่ายชวนทุกคนมาดูแลบำรุงต้นผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีฝรั่งในล้อยางนี้นะคะต่ายปลูกโดยการชำรากค่ะทุกคนก็เริ่มต้นนะคะ ซื้อมาจากตลาดนะ แล้วก็ตัดส่วนบนนะคะ ตัดส่วนใบเขาเอาไปทำกับข้าว ส่วนรากเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เอามาปักปักปักค่ะ แล้วเขาก็เกิดมาเป็นต้นผักชีฝรั่งนะคะ แตกยอดแตกใบมาแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้นะคะ คลิปนี้ต่ายจะชวนทุกคนมาราดรดบำรุงต้นผักชีฝรั่งให้เขามีความอุดมสมบูรณ์ใบชูตั้งใบใหญ่นะคะ เพราะว่าจากก่อนหน้านี้ที่ต่ายเคยได้ปลูกในกระถางนะ ปรากฏว่าต้นเขางามมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูนะคะว่าต้นงามยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแปลงที่อยู่ใกล้ๆกันนี่เองอาจจะเป็นกระถางที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกันนี่เองนะคะ นี่เลย นี่ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าใบเขาใหญ่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ใบอ้วนเลยนะคะ แล้วผักชีฝรั่งเนี่ยเราสังเกตง่าย ถ้าเกิดว่าต้นเขาสมบูรณ์นะคะ ใบเขาจะชูตั้งค่ะ คือใบเขาจะตั้งขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ชูตั้งขึ้นแบบนี้ แล้วก็ใบมีความแข็งแรงนะคะ นี่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็คือเขาเจริญเติบโตเขาอุดมสมบูรณ์ดีค่ะ อาจจะมีใบเหลืองบ้างนะคะ เนี่ยอย่างใบเนี้ยนะคะ มีปัญหาใบเหลืองนะ นี่ มีปัญหาใบเหลืองเกิดขึ้นเหมือนกันค่ะ ผักชีฝรั่งที่ปลูกไว้นะคะ ในกระถางนี้ก็ประมาณ 5 ต้นค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็ตัดใบไปกินนะคะ ใส่ในต้มยำหรือไปซอยใส่ใน ส้มตำก็ได้นะคะ ก็จะเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่นหอมให้กับอาหารนะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาดูค่ะว่าต่ายบำรุงผักชีฝรั่งในกระถางนี้ยังไงนะคะทำให้เขาใบชูตั้งนะคะ แล้วก็ใบใหญ่แบบนี้นะวิธีการง่ายมากๆเลยค่ะ ต่ายก็จะใช้ของที่เราหาได้ง่าย ๆนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวต่ายเพิ่งเก็บเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ เวลานี้เวลาเย็นเนาะนี่ค่ะ เก็บจากการหุงข้าวนะคะ ก็เหลือๆมาเราก็นำเอามาใช้ราดรดพืชผักค่ะทุกคน วันนี้ต่ายก็จะเทลงมาเลยในกระแป๋งดำนะคะ กระแป๋งดำตัวนี้นะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าที่ต่ายเตรียมไว้ เพราะว่าคิดว่าน้ำซาวข้าวที่ต่ายเก็บในวันนี้คงจะไม่เต็มกระแป๋งนะคะ ก็เลยผสมกับน้ำเปล่าไปด้วยเลยนี่ค่ะ นี่เป็นน้ำเปล่านะ เทรออยู่แล้ว แล้วก็เอาน้ำซาวข้าวมาปนแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะเสริมตัวช่วยอีกตัวหนึ่งค่ะ คือนี่เลยกาแฟค่ะ ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทุกคนสูตรเด็ดสูตรนี้นะคะ2ตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้ต้นผักชีฝรั่งของเรานะคะ ใบชูตั้งใบใหญ่ค่ะ ในผงกาแฟในซองกาแฟนี้นะคะ เขาจะมีสารอาหารที่พืชต้องการด้วยนะคะทำให้พืชสดชื่นนะแล้วก็ยังช่วยไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วย เพราะว่ากลิ่นของกาแฟเนี่ยแมลงไม่ชอบนะคะ แล้วก็ผงกาแฟเนี่ยเขายังบำรุงพืชผักด้วยนะทุกคน ทีนี้เราก็ฉีกซองลงไปเลยค่ะ เวลาใช้นะคะ เราจะไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะ เราจะเทไปแค่ครึ่งเดียวค่ะ เราก็กะดูเนาะ คือกาแฟเขาไม่ได้ใส่เต็มซองอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ช่องว่างนะ นี่ค่ะ 1ซองก็จะประมาณนี้ เราก็กะดูเททีละครึ่ง เนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้มือกะเอาแบบนี้ เนี่ยค่ะ ครึ่งซองเท่านี้ เหลือไว้ครึ่งซองเราก็ไว้ใช้ครั้งต่อไปนะคะ พับแบบนี้แล้วก็รัดยางเก็บไว้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากัน หอมกลิ่นกาแฟเลยค่ะ คนให้ผงกาแฟเขาละลายเข้ากับน้ำซาวข้าวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใครมีน้ำซาวข้าวเยอะไม่ต้องผสมน้ำเปล่าแล้วก็ได้นะคะทุกคน ใครที่เก็บน้ำซาวข้าว2เวลานะคะ หรืออาจจะเก็บ3เวลาก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะมาเทผงกาแฟลงไปได้เลยนะ แต่ต่ายมองว่าถ้าเกิดว่าใครเก็บ3เวลาเนี่ย น้ำซาวข้าวที่เก็บตอนเวลาแรกเนี่ย เขาจะเริ่มมีกลิ่นแล้วนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าน้ำซาวข้าวเริ่มมีกลิ่นเนี่ย ก็ให้ผสมน้ำเปล่าลงไปด้วยค่ะ นี่ค่ะ พอผสมกับผงกาแฟแล้วน้ำเขาจะเปลี่ยนสีเห็นไหมคะ สีเขาจะคล้ำขึ้นนะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็ราดรดต้นผักชีฝรั่งของเราได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ราดรดไปเลย แบบนี้ค่ะทุกคนง่ายมากๆนะคะ แล้วสูตรนี้รดพืชผักได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับอโกนิมาหรือบอนสีก็รดได้ค่ะ นี่แต่ก็จะรดแค่2รอบเท่านี้นะคะ จะไม่ได้รดให้เขาแฉะจนเกินไปนะคะ เนี่ยน้ำผงกาแฟของเราก็ยังเหลืออยู่เลยค่ะ เราเอาไปรดพืชผักอย่างอื่นต่อได้เลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ต่ายก็จะรดไปที่ผักชีฝรั่งที่ต่ายปลูกอยู่ในกระถางนี้ด้วยค่ะ รดไปเลยค่ะ ก็ใช้สูตรนี้นะคะ เป็นประจำสัปดาห์ ขออภัยค่ะ เดือนละ2ครั้งค่ะ ทุกคนไม่ต้องใช้บ่อยนะคะ ใช้เดือนละ2ครั้งนะคะ ผักชีฝรั่งที่ปลูกไว้เขาก็จะค่อยๆใบใหญ่ขึ้นนะคะ ค่อยๆที่จะสมบูรณ์ขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่ต่ายใช้ในการดูแลบำรุงต้นผักชีฝรั่งค่ะ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามดูนะคะ ใครที่ปลูกผักชีฝรั่งไว้นะคะ ก็จะได้ผักชีฝรั่งที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้เลยค่ะ ใบชูตั้งแล้วใบก็ใหญ่ด้วยค่ะ สังเกตดูจากใบนี้นะคะ ใบอ้วนเชียวค่ะทุกคน นี่ค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะจะชวนเพื่อนๆมาย้ายต้นผักชีฝรั่งค่ะทุกคน ต้นผักชีฝรั่งที่ต่ายเคยปลูกในกระถางนะคะ ก็เคยเติมดินเติมธาตุอาหารเพิ่มดินแล้วนะคะ แต่เป็นธรรมดาของพืชผักค่ะ เวลาที่เราปลูกต้นพืชต้นผักไปนานๆเนี่ย ดินเขาก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าดินเนี่ยจากเดิมที่ใส่อยู่ประมาณนี้นะคะ ลดไปแบบครึ่งกระถางเลยค่ะ ก็อาจจะลดออกไปนะคะ จากบริเวณด้านล่างกระถางนะคะ ก็จะเป็นปกติธรรมดาของการปลูกพืชผักอยู่ในกระถางอยู่แล้ว แต่ถ้าในกระถางของเราเนี่ยปลูกเป็นต้นมะเขือนะคะ มะเขือเปราะ มะเขือเทศหรือต้นพริกเนี่ย เราจะสามารถเติมดินไปได้ง่ายมากกว่าการปลูกต้นผักชีฝรั่งค่ะ เพราะว่ายังไงเนี่ยต้นผักชีฝรั่งเนี่ยเราจะใส่ดินไปเนี่ยเยอะเกินมันก็จะไปทับปิดใบเขาถูกต้องไหมคะ มันก็จะใส่ดินไปได้ไม่เยอะมากเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยจะมาย้ายต้นผักชีฝรั่งมาปลูกในที่อื่นนะคะ เราจะไม่ได้ปลูกอยู่ในกระถางเดิมและจะย้ายกระถางเขาจะเปลี่ยนที่อยู่ให้เขานะคะ วันนี้ต่ายก็เลยได้เตรียมเป็นการปลูกอยู่ในกระบะนี้ค่ะ ก็เป็นกระมังใบเก่านะคะ กระมังใบเก่าที่ต่ายจะปลูกอยู่นี้นะคะ ก็ได้เตรียมดินใส่ลงไปแล้วค่ะ ดินที่ใส่ไปก็เป็นดินที่ต่ายปรุงเองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รองก้นกระถางเรียบร้อยแล้ว การที่ปลูกผักชีฝรั่งใน กระบะหรือว่าใน ภาชนะปลูกที่มันเปิดกว้างบริเวณกว้างแบบนี้จะดีกว่านะคะ อย่างเช่นการปลูกในล้อยางแบบนี้ดีเลยนะคะ ต้นผักชีฝรั่งเนี่ยเราจะเติมดินเขาไปเนี่ยมันก็ง่าย เพราะว่าต้นผักชีฝรั่งเขาก็จะได้แผ่ออกข้างๆด้วย พอมาปลูกอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ เขาก็จะแผ่ยากนะคะเนี่ยอย่างลักษณะเนี้ยก็จะแผ่ยากหน่อย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่แผ่นะ เขาแผ่หลายรอบแล้วนะคะ จนต่ายเนี่ยย้ายไปปลูกบริเวณอื่นเยอะแล้ว แล้วก็แบ่งให้ไปกับเพื่อนบ้านด้วยนะคะ คือเขาออกลูกออกหลานมาข้างๆเนาะ แต่ก็ขุดลูกขุดหลานเขาเนี่ยให้กับเพื่อนบ้านไปปลูกหลายรอบแล้วเหมือนกันค่ะทุกคน เพราะว่าปลูกอยู่ในกระถางเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมา ปลูกต้นผักชีฝรั่งนะคะ ย้ายบ้านให้เขา ย้ายที่อยู่ให้เขาค่ะ พรวนดินและเรียบร้อยนะคะ เราก็จะขุดออกมาเลยนะคะ ขุดย้ายจากกระถางนี่แหละ ผักชีฝรั่งถ้าเขาเป็นต้นอย่างนี้แล้วปลูกง่ายค่ะ ไม่ยากเลย การขยายพันธุ์นะคะ ต่ายจะชอบ ขยายพันธุ์โดยการชำรากนะคะ ปลูกโดยการชำราก คือถ้ารอให้เขาออกดอกแล้วก็ ให้เขาออกเมล็ดมาเนี่ย โอ้โห นานเลยค่ะทุกคน บางทีเนี่ยเพาะเมล็ดไปแล้วไม่เกิดนะ ก็มีค่ะ นี่ มาแบบนี้นะคะ รากขาดไปบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรนะคะ ผักชีฝรั่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะทนทานมากๆ ขุดไปโดนรากนะ ต้นเขาก็ไม่ตายค่ะ ไปปลูกต่อได้เลย ให้แต่มีรากติดอยู่นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็รอดแล้วค่ะ ให้คะแนนเรื่องความทนทานเลยนะคะสำหรับผักชีฝรั่ง เนี่ยใช้มือดึงมา ใช้มือช่วยนะคะ นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าเขาออกดอกนะคะ ในร่องรอยของการตัดดอก ออกหลายรอบเลย รากดกมากค่ะทุกคน ต้นผอมๆโทรมๆแบบเนี้ยเดี๋ยวเราย้ายที่อยู่ให้เขาอ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ นี่ค่ะ โห หลายต้นเลยนะ ที่อยู่ในกระถางนี้นะคะ เดี๋ยวเรามานับกันก่อนนะ หมดแล้วนะคะ ในกระถางนี้ นับกันดูว่ากี่ต้นนะ โห น่าจะปลูกไม่พอแล้วแหละ ในกระบะนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ต้นกันเลยค่ะทุกคน ที่อยู่ในกระถางอันเล็กๆนี้นะคะ นั่นหมายความว่าต้นนี้นะคะ ที่อยู่ในกระถางนี้น่าจะเอามาปลูกร่วมไม่ได้แล้ว เพราะว่า8ต้นนี้ก็เยอะแล้วนะคะ หลุดมาแล้วซะงั้นค่ะทุกคน หลุดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องหาที่ปลูกให้เขาค่ะ เดี๋ยวเราพักทางนี้ไว้ก่อนนะคะ เรามาจัดการทางนี้กันก่อนแล้วกันค่ะทุกคน ตัวนี้ปรุงดินเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะเติมปุ๋ยคอกลงไปนะคะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มปุ๋ยให้กับต้นพืชในช่วงเริ่มต้นเลยค่ะ แล้วปุ๋ยที่ต่ายใช้เนี่ยนะคะ ก็เป็นปุ๋ยที่หมักเองนะคะ ทำจากการหมักใบไม้แห้งค่ะ เนี่ยตากแดดแล้ว ปุ๋ยหมักนะคะทุกคน ตากแดดเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเราก็คลุกไปกับดินแบบนี้ เสร็จสับเรียบร้อยนะคะ เราก็ปลูกได้เลย เดี๋ยวต่ายจะไม่ได้ปลูกให้เขาชิดมากนะ เพราะว่าต้องการให้เขาเนี่ยใบใหญ่แล้วก็หาอาหารได้แบบ สะดวกนะคะทุกคน ปลูกชิดมากไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยว เขาก็จะต้องขยายตัวเองต่อไป พออยู่ในกระถางเขาเบียดกันเนี่ยต้นเขาก็เลยเล็กอย่างเงี้ยค่ะ 5ต้นพอนะคะ เท่านี้พอค่ะ ไม่อยากจะเบียดกันเยอะนะ นี่ อ้าว นี่ค่ะ สำหรับการย้ายต้นผักชีฝรั่งนะคะ เราก็ยังเหลือ ต้นกล้าอยู่อีกนะคะ ในกระถางนี้นะคะ ที่ยังไม่ได้ปลูก เดี๋ยวต้องหาที่อยู่ให้เขาใหม่เหมือนกัน เอาละค่ะ เรามาจัดการทางนี้ก่อนนะ ใบนี้มีปัญหานะคะ เหลืองๆเราเด็ดออกเลยไม่ต้องเก็บไว้ค่ะ นี่ ใบเขามีปัญหา อาจจะอยู่ต่ำอยู่ใกล้ดินด้วยนะคะ นี่ใบนี้อย่างนี้นะคะ ก็จัดการเด็ดออกไป เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นนะคะ เราก็รดน้ำได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามารดน้ำกันนะคะ วันนี้ต่ายก็จะใช้นี่ตัวนี้เลยนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสค่ะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ผสมไปด้วย1ช้อน เราเพิ่งจะมีการย้ายต้นกล้านะคะ บำรุงรากเขาสักหน่อยค่ะ ให้รากเขาแข็งแรงนะคะ เราก็ผสมลงไป คนให้เข้ากันแล้วก็ราดรดได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการย้ายบ้านให้กับต้นผักชีฝรั่งในวันนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่ายจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าผักชีฝรั่งที่เราปลูกใหม่ในวันนี้เขาจะเติบโตเป็นแบบไหนในอนาคตนะคะ เติบโตดีหรือไม่แข็งแรงไหมประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ